ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ อยากฟังกรี๊ดดังๆหนึ่งทีฮะ ขอบคุณมากครับผมกรี๊ดเดซิเบลที่สูงมากนะฮะ <coughs> ผมเป็นลิเก เดอะสตาร์กรี๊ด ฮาเลยผมกรี๊ดเองฮะปีแปดขอบคุณมากครับน้อง วันนี้มาหาชาวกระบี่ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ที่นี่จะรักผมนี้บ้างหรือเปล่า น่ารักที่สุด ผมเป็นลิเก ไม่มีเงินทองมีแต่เสียงร้องมอบให้ แต่อยากจะขอ หัวใจ คนกระบี่มอบให้ผมได้หรือเปล่า โอ้โหตอบพร้อมกันด้วย เพลงสุดท้ายจะเป็นเพลงอะไร กรี๊ดดังๆได้ไหม ลิเก ลิเก อ่า มา ชูมือขึ้นมา มา เอิงยางเอิงเอ่ยยางเอิงเอ่ยยางเอิงเอ่ยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ใครเขาก็เซโน เพราะน้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกอภิทังอภิโทมันน่าน้อย ใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเคยจนแล้วก็ทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊งเราเอิงยางเอิงเอ่ยยางเอิงเอ่ยยางเอิงเอ่ยมัวแต่เอิงเอิงเอ่ยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่าแต่กินแฮวประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเออเอิงเอยอยากลงเอยสักที โอ้โหลูกโป่งเต็มเลย ป้า ด้านหน้าแน่นแน่นไหมครับร้อนไหมครับ ไม่ร้อนโอเค เดี๋ยวท่อนต่อไปร้องพร้อมกันครับผม ใครร้องได้บ้าง เอิงยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เหล่ใครเขาก็เซโน เพราะน้องนางเห็นเด็กพี่ไม่โกอภิทังอภิโทโอมันนาน้อยเออใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเฉยจนละเขาทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊งเราเอิงยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่าก็กินแฮวประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วไม่เคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเออเอิงเอยอยากลงเอยสักทีว่าเอิงยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอย เอิงยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอย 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 ขอบคุณครับ
เออเออเอออะไรนะเรา
อ๋อ ฮะเอิงยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอยยาเอิงเอิงเอย
ลิเกพี่ไม่ค่อยถนัดนะแต่ถ้าเป็นหนังตะลุงที่นี่พี่พอเล่นเป็น <laughs> ล้อเล่น
ยังไงอะสักหน่อยดิสักหน่อยดิ เฮ้ย
ต้องให้เจ้าถิ่นเขาเล่าให้ฟังวันนี้แคนมางานกับอีซูซุของเรานะครับฝากอะไรถึงลูกค้าที่ใช้รถยนต์อีซูซุดีแม็กซ์นะครับ
ครับผมถ้าเกิดพูดถึงกระบะนะก็ต้องอีซูซุเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับพวกเราเนี่ยนอกจากว่าจะมีรถคุณภาพแล้วเรายังมีการจัดงาน
ครับ
อย่างนี้ที่จะเป็นการขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้ได้ร่วมสนุกกันยังไงคิดว่าวันนี้คงจะได้ทั้งความสุขแล้วก็ความสนุกกลับบ้านไปเต็มที่ครับ
ครับติดตามผลงานของแคนที่ไหนได้บ้าง
ตอนนี้นะครับมีสองอย่างอันนึงเป็นพิธีกรข่าวนะครับผู้ประกาศข่าวอยู่ช่องวัน เอช ดี นะครับผมก็คือช่อง สามสิบเอ็ด ตอนนี้ได้คูปองทีวีดิจิตอลมาแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เปิดได้เลยช่องสามสิบเอ็ด
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีละครเรื่องหนึ่ง
ครับ
ละครชื่อเรื่องว่าผีเพลงนักเลงพระนะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Channel ช่อง ยี่สิบห้าอ่าเรื่องนี้สนุกมาก
อ๋อ ลูกพ่อแกรมมี่จริงๆเลยอ่า
อ่าฮะอ่าฮะยังไงฝากติดตามกันด้วยครับ
เอาละ อีซูซุต้องขอขอบคุณศิลปินรับเชิญของเราด้วยแคนเดอะสตาร์แคนอติรุธครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแคนครับ
ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
นะอ้าวเอาล่ะ ใครที่มีบัตร